จะออกมาโชว์ ไปไหนเนาะ ป๊อปปี้ไปไหนไม่รู้ ป๊อปปี้เธอไปไหนไม่รู้นะ ดีใจมากเลยเพื่อนๆ ดีใจมากเลยนะที่เจอเธอ รู้ไหมฉันมาไกลเหลือเกิน รู้ไหมว่ามาไกลเหลือเกินโอ้ย จะไปไหนล่ะ พูดกันก่อนฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล พูดกันก่อนนะ เสียงลมทะเล อยู่ตรงหน้าผานะคะเพื่อนๆนี่ ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสมาอีกหรือเปล่าฉันรักเธอนะพับวินเด้ย เด้ย ทั้งหนาวทั้งลมทั้งฝนนะคะเพื่อนๆทั้งฝนทั้งหนาวทั้งลมอยู่อยู่หน้าผานะคะเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่อยากพลาดโอกาสจากเขาเขามาโชว์ตัวแล้ว นั่นไงเราไม่มีกล้องอันใหญ่ เราก็ดูแค่นี้ไป ตัวจริงเสียงจริงนะคะเนี่ย ผู้ใหญ่ไปไหนเนาะ แฟนเธอไปไหน แฟนเธอไปไหน เราก็คุยกันสองคนแค่นี้แหละนะ หนาวเหรอ เข้ารังแล้ว โอเค บายบาย